สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel นะคะ หลังจากที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่าLegacy Dragon หรือว่า Legendary Dragon ตัวนี้นั่นเอง ผสมยังไง ก็คือทรายผสมเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ ก็เลยลืมไปนิดนึงว่ามันผสมจากอะไรตอนนั้นไม่แน่ใจว่าใช้ Soccer Dragon กับ Cool Fire หรือว่าตัว Gummy Dragon นะคะ ผสมกับตัว Soccer หรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นใช้ตัวประมาณ basic ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาลอง ตัวที่ทรายลองไปค้นข้อมูลมานะคะ ก็คือใช้เป็น Pure Dragon ผสมกับ Pure Dragon เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ามันจะได้ผลไหมตัวนี้หลักๆนะคะจะเป็น มังกรที่อยู่ในธาตุ L นะคะ ที่เป็นระดับรองลงมาจากธาตุ H นะคะ ก็คือตัวที่เป็นสีธาตุนั่นเอง ตัวนี้จะเป็น ตัวที่อยู่ในนี่เลย ระดับนี้นะ เห็นปะเห็นตัว L ก็รองลงมาจากตัว H เพราะว่าตัว H เนี่ยจะเป็นมังกรสีธาตุนะคะ ตัว L จะเป็นตัวนี้ โอเค ก็ จะมีพวก Crystal Dragon Mirror Dragon อะไรเงี้ย แล้วก็ Wild Dragon Wild Dragon ใส่ยังไม่ได้ แล้วก็ Kratos Dragon นะคะ ที่อยู่ใน เลเวลนี้นะ สัญลักษณ์ของธาตุจะเป็นธาตุที่เป็นแบบหมุนๆเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปผสมกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ไปที่ตัว Breeding Mountain ค่ะ ใส่จะใช้ตัวนี้ เรามาลองดูกันว่าเราแบบจะมีโอกาสผสมแล้ว แบบใช้กี่ครั้งในการผสมโอกาสที่มันจะได้ Legendary เนี่ยหรือว่า Legacy ที่เปลี่ยนชื่อมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าที่แรก Legendary Dragon เนี่ยชื่ออย่างนี้ แต่ว่าตอนหลังจะเปลี่ยนเป็น Legacy Dragon นะคะ ที่เราเห็นกันปัจจุบัน ทรายใช้ตัว Pure Dragon ชื่อน้องฟินกับ จาวี่นะคะ เป็น Pure Dragon เหมือนกัน เป็นเลเวล 22 กับ 16 คือถ้าแบบอยากได้มังกรตัวยากๆค่ะ พยายามแบบว่า ให้อาหารมังกรจนเลเวลแบบเกิน 15 ขึ้นมาจะดีกว่านะแบบโอกาสที่มันจะผสมได้ก็เยอะขึ้น แล้วก็ถ้าเรากด breeding แล้วเนี่ย แล้วก็มันหลายชั่วโมงมากๆ ก็จะได้ตัวยากมากขึ้นนะคะ กดลองเลย นี่น้องฟินกับจาวี่ 8 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร แต่คิดว่าไม่น่าจะได้Legendary Dragon นะคะ เดี๋ยวกลับมานะคะ ซูมกลับไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็รอ 8 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า หรือว่าเราต้องลองผสมใหม่นะคะ โอเคค่ะ เรามีแผนสำรอง
เย
หลัง้จากที่ มีผสมตัว Pure Dragon กับ Pure Dragon ไปเนาะทรายขอแบบเป็น end credit แล้วกัน เผื่อแบบเรามีตัวสำรองว่าเราจะใช้ตัวไหนผสมกันนะคะทรายจะลองสำหรับตัว Breeding Sanctuary ตัวนี้เนาะทรายจะใช้ตัวอื่นที่เป็นธาตุเพียวแล้วกันผสมกัน เราลองมาเลือกตัวอื่นนะคะ เพราะว่าเพียวกับเพียวผสมไปแล้วใน Breeding Mountain เนาะ ลองอ่ะแบตหมดอีกแล้ว ลองตามที่ค้นมาเราไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่าแต่เราต้องทดลองนะคะ ว่าแบบได้ไหม ลองดูเลย Pure Dark Dragon นะ ผสมกับน้องโคโค่ Pure Terra Dragon นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ดูกันค่ะว่าเราจะได้เป็น Legendary Dragon หรือเปล่า กด Start Breeding เลย ใช้เวลากี่ชั่วโมง 43 ชั่วโมงนะคะ นั่นไง มีโอกาสนะคะว่าจะได้เป็นตัวยาก แต่ไม่รู้ว่าใช่ Legacy หรือว่า Legendary ที่เราอยากได้ไหม เดี๋ยวรออีกประมาณ 43 ชั่วโมงก็ประมาณ 2 วันกว่าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะสำเร็จไหม ก็ก่อนหน้านั้นเราคงจะได้เจอ มังกรที่เกิดจากการผสมของ2ตัวนี้ก่อน แต่คิดว่าแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คงไม่น่าจะได้ Legacy นะ ถ้าจากแบบ2ตัวนี้ผสมกัน ในเวลาที่เป็น 8 ชั่วโมง เพราะว่า Legacy Dragon รู้สึกจะนานมากจริง โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเนาะ เย่เรามาต่อกันเลยค่ะกับ การผสมนะคะว่าเราจะได้ Legacy Dragon หรือเปล่า เรามาดูที่ Pure Dragon กับ Pure Dragon นะคะ เย้ Pure Dragon กับ Pure Dragon นะคะ ได้แล้ว เป็น Legendary Dragon นะคะ ชื่อเก่าหรือว่าเป็น Legacy Dragon ค่ะ ก็ใช้เวลาฟักไข่ประมาณ 2 วันกับอีก 9 ชั่วโมงนะคะ ถ้าจะมั่นใจยังไงว่าเพียว 2 ตัวนะคะ ผสมกันแล้วจะได้ ตัว Legacy Dragon ใช่ไหม ก็คือจะใช้เวลาประมาณ 2 วันกับอีก 19 ชั่วโมงเหมือนไข่เลย 2 วัน ประมาณ 2 วันเลยอะก็ที่ตอนแรกก็คือจะผสมได้เพียวเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผสมกันแบบ 3 รอบ อันนี้ 3 รอบค่ะ ถึงจะได้เป็นตัวนี้ Legacy Dragon เนาะ เย่1 สูตรนะคะ แล้วก็มาที่อีกสูตรหนึ่งที่ทรายลองก็คือใช้ตัว Pure Terra นะคะ กับ Pure Dark นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้ไหม อันนี้นานอยู่ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้จะได้เป็น วิสาดราก้อนนะคะ ก็คือเป็นมังกรตัวนี้นั่นเอง อยู่ไหนนะ ตัวนี้ค่ะ วิสาดราก้อน เป็นมังกรพ่อมดนะคะ ส่วน Legacy Dragon ที่ อยากรู้ว่าจะทำยังไงจะได้ Legacy Dragon ใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้ โอเคค่ะ ก็หลักๆแล้วคลิปนี้ก็ อยากให้แบบว่าลองไปผสมกันค่ะ เห็นมีคนถามเข้ามานะคะว่า Legacy Dragon ผสมยังไง ก็ใช้ Pure Dragon กับ Pure Dragon เลย ประมาณ 3 ครั้งค่ะ แล้วก็ผสมที่Breeding Mountain นะคะ คือตัวนี้ ถ้า ผสมแล้วใช้เวลาประมาณ 2 วันถึงจะได้ไข่เนี่ย ก็แปลว่าใช่และแล้วก็ไข่ที่ฟักออกมาก็จะประมาณอีก 2 วัน กว่าๆเลยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับอีกสูตรหนึ่งไม่โอไม่ใช่ไม่โอสิ ก็คือไม่ได้ผลอย่างที่ ต้องการนะคะ เพราะรอบแรกจริงๆได้เป็นตัว Pure Dark ค่ะ ก็เลยแบบแต่ไม่ได้อัดมาเพราะว่า Pure Dark มันก็คือเป็นเหมือนตัวที่ผสมอยู่แล้วนะคะ ก็เลย skip มาที่ตัว นี้เลยได้เป็น Wizard Dragon แทน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักประมาณอีก 2 วันแล้วเดี๋ยวเรามาฟักไข่กันดีกว่าสำหรับ Legacy Dragon เนาะเรามาดูกันตอนเด็กๆ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ตัว Legacy Dragon หรือว่า Legendary Dragon นะคะ เป็นชื่อเก่านั่นเอง ตอนนี้ไข่พร้อมที่จะ place ลงที่อยู่แล้วนะคะ หรือว่า Habitat นั่นเอง ก็เป็นมังกรระดับ Rarity L นะคะ Element ก็เป็น Element ของ Legendary ค่ะ ก็กด place เลย เตรียม Habitat พร้อมแล้ว เย้ ก็เป็นมังกรที่จริงๆพื้นฐานแล้ว ก็ควรผสมให้ได้เนาะ มีอย่างน้อยหนึ่งตัวในเกาะจะดีกว่า เพราะว่าเป็นจริงๆเป็นตัวหลักของไซในการใช้สู้ค่ะ ตอนโตก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูน้องแดน เรามีน้องแดนเป็นขวัญใจประจำเกาะอยู่นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ไซใช้สู้บ่อยมาก คือสถิติในการสู้ จนได้แบบแรงเหรียญทองอะตรงที่เป็นดาวสีทองเนี่ย คือใช้สู้เยอะ Dragon Master Point ก็เลยเยอะนะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากตัวอื่นแล้ว Dragon Master Point เห็นปะ ตัวนี้มี 50 ชื่อน้องฟรานนะคะ แรงก็ไม่มีดาวเลย เพราะว่าไม่ได้ใช้ต่อสู้เลย ก็จะไม่เก่ง ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมังกรตัวเทพ ในเกาะของทรายเนาะ นิยามมังกรตัวเทพของทรายคือ มังกรที่ใช้สู้แล้วเก่ง แต่ถ้าตัวเทพในด้านอื่นที่หายากอะไรเงี้ย สำหรับทรายไม่ได้เรียกว่าตัวเทพเนาะ ถ้าตัวเทพแบบด้านการหายากมันก็มี อันนี้ประเภทที่ตัวเทพที่ใช้สู้แล้วเก่งคือของเกาะทรายก็คือตัวนี้ เพราะว่าเอาไปสู้บ่อย เลี้ยงให้โตแบบเลเวลเยอะ แล้วก็ เหมือน ก็คือให้อาหารแล้วก็เอาไป train ที่เกาะที่มันเป็นรูปตัว train ตัวนี้ บ่อยๆ จนครบ เรียกว่าอะไรอะเกินครบความสามารถของมันจนแบบไม่มีที่จะให้ train แล้ว ก็คือเต็มทุกช่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เพราะว่าถ้าสมมุติ train เพิ่มไปแล้วเนี่ย มันก็จะติดลบแล้ว เพราะว่าพลังอาจจะแบบตันแล้วอะไรเงี้ย คือเป็นตัวที่อัพจนตันแล้ว เหลือแค่เลี้ยงให้มันโตอะค่ะ ตัวนี้เนาะ ลองดูค่ะสำหรับ Legacy Dragon เนาะ พาไปดูตัวเล็กอีกซ้ำดีกว่า ลองไปผสมดูค่ะ ก็ใช้ Pure Dragon ผสมกับ Pure Dragon เนาะ ตอนนี้ ประมาณอย่างนี้ ไปผสมที่ไหน ที่ Breeding Mountain นะคะ ตอนนี้คือตอนนี้ซายก็ลองผสมดูอยู่ ว่าจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวค่อยมาติดตามสำหรับตัวเพียวกับเพียว แต่ว่าตัว Legacy เนี่ย ที่ตอนนี้ก็คือมาจากเพียวผสมกับเพียวเหมือนกันนะคะ ลองไปดูค่ะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ในการผสม Legacy Dragon ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองไปผสมกันประมาณสักไม่เกิน 3 ครั้งก็ได้แล้วค่ะ พยายามให้ตัวเพียวดราก้อนเลเวลสูงสุด 15 ขึ้นไปอ่ะ มันจะติดได้ง่ายมากกว่า ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ก็ตรงที่เป็นแท็บด้านล่างเลย กด Subscribe นะคะทรายพยายามจะลงคลิปใหม่ๆทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้